สวัสดีครับ เอฟซี สุผู้สุคนครับ เมนูกับข้าวยามแลงนะครับมื้อนี้ หอยเสี่ยวมาฝากนะครับ ราคาบ่แพงนะครับ บ่อยากบอก หอยตลับ เอาให้ข้างบ้านไปกิโลกว่าครับ เมนูมื้อนี้ก็ผัดหอยนะครับ ผัดหอยตลับ
ผัดเครื่องเตรียมรอครับ
ใส่พริกแกง
ใส่พริกแกงลงไป ผัดโคเลโคเลลงไปครับ ให้มันเข้ากันครับ เตรียมเครื่องแกงไว้ครับ
หอยไซส์ใหญ่ๆ ครับ ปื๊ด โหระพา 5 บาทนะครับ ใส่บ่ทันหมดนะครับ 5 บาท ยังเหลือไว้ปรุงหนึ่งครับ ไว้ปลูก ปรุงรสทีเดียวนะครับ แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันครับ กับเมนูผัดหอยตลับ ถ้าสิบอกว่า 15 บาทก็บ่อยากเชื่อนะครับ เพิ่นให้มากิโลละ 15 บาท คนฮู้จัก ใส่ลงไปครับ สดๆ ครับ ล้างน้ำสี่ห้าเทื่อ เกินกิโลกว่านะครับ หมู่เพิ่นแถมให้ครับ หลังจากผัดได้เต็มที่นะครับ เราก็สิงุ้มด้วยผ้าถาดนะครับ ฝาปิดหม้อซึ้งครับ มางุ้มไว้ก่อนครับ เป็นตาแซ่บครับ หอยตลับ หลายคนก็เอิ้นหลายแบบนะครับ หอยนี่ มันคล้ายๆ หอยแครงนะครับ อยู่ในทรายครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ ก่อนสิใส่ใบโหระพาแซ่บๆ ยั่วๆ นำกันครับมื้อนี้ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ ผัดแซ่บๆ ยั่วๆ นะครับ ผัดอย่าโดนหลายนะครับ มันสิสุกเกิน เป็นตาแซ่บครับ กระดอกกระเดียกเนาะ ยังไงครับ ครับ ครับ ผัดหอยตลับ ผัดหอยครับมื้อนี้ ใหญ่ๆ บุกๆ ใหญ่ๆ แซ่บๆ ยั่วๆ ผัดหอย พริกปลาทูมื้อนี้ ต้มปลา แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้